สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้วันพุธกลางสัปดาห์ 17 กรกฎาคมก็มีนัดติดตามข่าวกันหลายเรื่อง
ครับ
นะโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ที่เมืองไทยนะครับสำหรับแฟนๆของทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับก็กำลังโม่แข่งอยู่กับทีมสิงห์นะฮะสิงห์ออลสตาร์
ครับ สิงห์ออลสตาร์
อือฮึ
อย่าง ดุเดือดนะครับตั้งแต่ตอนสองทุ่มนะครับแล้วตอนนี้การแข่งขันนั้นก็มาถึงนาทีที่ใกล้ๆจะแปดสิบแล้วนะครับ
อืม
ครับ
ก็แข่งขันกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผลการแข่งขันนั้นเชลซีก็นำทีมสิงห์ออลสตาร์อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับยิงได้นาทีที่ สามสิบสี่ จากลูกจุดโทษนะครับของโรเมลูลูกาคูนะฮะทีมชาติเบลเยียมเพิ่งจะกลับมาเล่นให้กับเชลซีฤดูกาลนี้หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วถูกเวสต์บรอมวิชอัลเบียนยืมตัวไปแล้วก็ไปเป็นดาวซันโวที่นั่นโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะฮะ วันนี้ทีมของเชลซีนั้นได้จัดขุนพลนักเตะลงเต็มที่เลยนะครับ
อืม
แล้วก็แบ่งเป็นสองชุดอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
ชุดแรกนั้นก็มีปีเตอร์เช็คนะฮะมีจอห์นเทอร์รี่มีแอสลีย์โคมีแฟรงค์ลัมพาร์ดไมเคิลเอสเซียงนะฮะมีทางด้านของอังเดรชูเร่ แล้วก็มีลามิเลสนะเท่าที่ดูนะฮะแล้วก็ลูคาคูนะฮะ
อืม
แล้วก็ชุดที่สองก็ครึ่งหลังนะครับ
ครับ
ซึ่งทีมสิงห์ออลสตาร์ของเรานั้นก็ วันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปจากสิงห์ออลสตาร์ชุดที่ ไล่ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ
ไล่ถล่มเลยเหรอ <laughs>
ไล่ถล่มฮะ <laughs> ก็เปลี่ยนนะฮะวันนี้ก็มี เจ้าโอ๊ตณัฐพรพลฤทธิ์ณัฐพรพลิตเป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็สภาพเกมจนถึงตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า
อืม
คนละเรื่องกับตอนที่ไทยเตะกับแมนยูเลยนะฮะ
ครับ
อืมอืม
เชลซีเล่นดีมากแล้วก็เล่นตามสูตรของทางเชลซีเลยนะฮะแล้วก็ตามสูตรตั้งแต่ทางด้านของคนนี้นะฮะ โจเซ่มูรินโญ่เคยมาคุมด้วยนะครับนี่ฮะ
ครับ
The Special One
อืมอืม
นี่ฉายาเขาเลยนะฮะโจเซ่มูรินโญ่ ก็เล่นได้อย่างชนิดที่แข็งแกร่งแล้วก็ต่อบอลง่ายๆสั้นๆนะฮะ
อืมใช่ฮะ ดูเชลซีเล่นมีมีความจริงจังกับเกมมากกว่าตอนที่แมนยูเล่นนะ
ใช่
ครับ
อ่า
นะฮะเอาจริงเอาจังแล้วก็มีความฟิตและนี่ฮะนี่นี่นี่คือจอห์นเทอร์รี่
นะฮะ
กำลังจะพูดถึงเด็กที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
นี่คือจอห์นเทอร์รี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในในก่อนที่ก่อนจะมาคุยเรื่องนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนที่จะลงมาสนามอีกสัก อีกสักครั้งได้ไหมฮะภาพเคลื่อนไหวนะฮะ
อ่า บรรยากาศหน้าสนามนะฮะ
บรรยากาศหน้าสนามนี่นะฮะ
นี่ฮะ
ก็เป็นบรรดาสตาฟโค้ชแล้วก็ กองเชียร์ของเชลซีใครว่ากองเชียร์เชลซีในเมืองไทยน้อยนะฮะวันนี้ก็ไม่น้อยนะครับ นี่มากันเต็มที่
ครับ
นี่เห็นไหมฮะ
เฮ้ยมีผ้าพันคอด้วย
โอ้โห เพราะในเชลซีนั้นก็มีทั้ง ทีมชาติบราซิลใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
มีทางด้านของเอ่อทีมชาติเบลเยียมอย่างที่บอกไปนี่ก็เป็นนาทีที่
อ่า
เปิดให้เข้าไปในสนามแล้วนะครับ
ก็ถือว่าไม่น้อยนะฮะ
ราชมังคลากีฬาสถานนะฮะ
ไม่น้อยนะฮะสำหรับแฟนๆของเชลซีแล้วนี่โอ้โหอุปกรณ์การเชียร์ครบธง นะฮะ
นี่ฮะ
ผ้าพันคอ แล้วสีของเชลซีมันก็ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์นะ
ใช่ครับ
สีครามๆแบบนี้นะฮะ
ก็สวยไปอีกแบบนะฮะ
อืม
นี่เป็นบรรยากาศนะฮะ การ ต้อนรับ นักเตะนะฮะจากทีมในพรีเมียร์ลีกทีมชั้นนำนะครับ และอย่างที่บอกครับเป็นอดีตแชมป์ยูโรปาลีกนะครับ แล้วก็ ก็ตอนนี้ก็ชัดเจนนะฮะว่าช่วงที่กำลังจะเข้าสนามนั้น ก็ไม่มีนักเตะมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
ครับ
ไม่มีมาป้วนเปี้ยนแล้วนะครับ
อ่า
กำลังจะอยู่ในห้องพักนะฮะเตรียมตัวที่จะ วางแผนผมเชื่อว่าโจเซ่มูรินโญ่ก็ต้องวางแผนอย่างหนักนะฮะ
หนักเลย
ไม่หนักเลย
อย่างหนักเลยนะฮะ ก็ต้องประชุมกันเคร่งเครียดเพื่อที่จะรับมือกับทีมสิงห์ออลสตาร์นะครับ
อืม อืม
นี่
คือไม่อยากให้ซ้ำรอยแมนยูว่างั้นเถอะ
ถูกต้อง
อ่า
อ่า แล้วก็
ก็ตอนนี้
<coughs> วันนี้นะฮะทางค่ายบางกอกโพสต์เขาได้นำเสนอข่าวนะครับว่ามีคุณพ่อของน้องเอ่อนพดล นะฮะ
ครับ
อายุเก้าขวบนะฮะ ข่าวว่าคุณพ่อเนี่ยไม่พอใจอย่างมากนะฮะที่ลูกก่อนหน้านี้เนี่ยถูกวางตัวให้เป็นหนึ่งในเด็กที่จะเดินจูงมือนักเตะเชลซีลงไปในสนาม
อืม
นะครับ
ฮะ
แต่ปรากฏว่าถูกเปลี่ยนนะครับกลายเป็นลูกของท่านนายกนี่ฮะน้องไปนะครับ น้องไปก็จะเข้ามาเอ่อคือตามที่เราเห็นนะฮะเวลาที่นักเตะตามประเพณีของทางอังกฤษก็ว่าได้
ครับ
ครับ
เวลาจะลงสนามในแต่ละแมตช์นะฮะในสุดสัปดาห์เนี่ยก็จะนักเตะก็จะต้องเดินจูงมือเด็กลงมานะฮะ
อืม
เราก็ทำตามนั้นเลยนะครับแล้วก็กัปตันทีมจอห์นเทอร์รี่เนี่ยเดินจูงมือน้องไปลูกนายกนะฮะข่าวของทางบางกอกโพสต์นะฮะนำเสนอว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ใช่น้องไปเป็นเด็กอีกคนหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วก็สำนักข่าว เอ เอฟ พี ก็ได้ อ้างแหล่งข่าวจากบางกอกโพสต์นำเสนอข่าวนี้ไปทั่วโลก
ครับ
นี่นะฮะ
อืม
ก็ล่าสุดนั้นทางโฆษกรัฐบาลก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนนะครับไม่มีคือมันไม่มีทางที่ชื่อของใครจะถูกเปลี่ยนปรับออกไปกลางอากาศนะครับ นี่ฮะ คือนอกจากข่าวว่าลูกนายกมาแทนตัวเด็กคนอื่นแล้วเนี่ยนะครับยังมีข่าวว่าลูกของผู้บริหารระดับสูงในคณะรัฐบาลชุดนี้นะฮะ ก็ห้าคน
ครับ
ครับ
ได้เข้ามาจูงมือนักเตะเชลซีลงไปในสนามด้วยข่าวขนาดนั้นนี่คือข่าว
อืม
เอ เอฟ พี นะฮะ
ครับ
ก็นำเสนอไปแต่ว่าทางด้านของโฆษกรัฐบาลบอกไม่ใช่นะเขาวางตัวแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เด็กเก้าขวบเนี่ย
อ๋อ
ก็ได้ทำหน้าที่แบบนี้เนี่ยในนัดก่อนหน้านี้แล้วกับกับตอนที่แมนยูแพ้สิงห์ออลสตาร์ไป
อืม
นะฮะ
อ๋อ น้องไปป์ก็เป็น คือเป็นเด็กที่ อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคตด้วยฮะ
ครับ
อืมอืม
เห็นบอกว่าไปฝึกซ้อมฟุตบอล ในคลินิกคลินิก
อืม
coaching ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ของเชลซีนะฮะล่าสุดมาที่
ครับ
นี่ฮะก็ตอนนั้นนะฮะ
ซอยลาดพร้าวแปดสิบนะฮะ
นี่นี่นี่
ก็ก็ เห็นบอกว่าเป็นเป็นแฟนเชลซีด้วย
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
นี่โฆษกรัฐบาลเขาบอกคือเหมือนกับว่าน้องไปเนี่ยยื่นใบสมัครไปแล้ว
ดู
ครับ
เออ
ยื่นใบสมัครไปแล้วแล้วเด็กที่ถูกถอดออกก็เป็นเด็กที่ตอนที่นัดแมนยูมาแข่งกับสิงห์ออลสตาร์น้องคนนั้นก็ได้ลงสนามไปครั้งหนึ่งแล้วประมาณนี้นะฮะ
อืม อืม
เอาละฮะ
นะ ก็ตอนนี้ก็ยังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับแล้วก็ดูสภาพเกมแล้วต้องยอมรับว่าทีมไทยนั้นสู้ไม่ได้เลย
อืม
ทุกกระบวนท่านะครับพูดคือไปสร้างความหวาดเสียวให้กับปีเตอร์เช็คเนี่ยน้อยมาก
อืม
นะน้อยจริงๆนะครับ